โอ้ยแม่ก็ เป็นเพลงวันคริสต์มาสนะครับผมมีใครได้ยินหรือเปล่านะฮะนี่อารมณ์ดีจริงๆ game นี้อุ้ย ทุกคนครับ ของขวัญอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยมันเดินตามเรามาแล้ว หายแล้วของขวัญอ่ะ อุ้ยมันค่อยๆเดินตามเรามา เอ้า secret เอ้าเจอความลับที่ซ่อน กูว่านะ Jingle Bell Jingle เฮียมันเริ่มเดินมาแล้วอ่ะเอาไงดีวะ เฮ้ยมันเริ่มเดินมาแล้ว อุ้ยมันเริ่มเดินมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เอาละครับผมทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะฮะ game นี้ผมจะมาเล่นเพื่อต้อนรับคริสต์มาสนะครับผมแต่คือผมมาก่อนการไงมาก่อนการประมาณ2เดือนเลยนะฮะภารกิจบอกมาตรงหน้าเริ่มเกมเลยเห็นป่ะมุมบนขวาเนี่ยบอกว่าเขาให้เราหาของขวัญทั้งหมดที่ซ่อนไว้แล้วก็หาความลับด้วย นะครับผมเฮ้ย ความลับอะไรก่อนอ่ะก็คือน่าจะแบบเป็นการไขคดีอะไรสักอย่างนั่นแหละเกมนี้นะฮะให้เราหาความลับภายในบ้านของเรานะฮะเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยนะทุกคนมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ เปิดประตู <laughs> ทำไมต้องเป็นหน้าเปิดประตู game by Marvin มาครับทุกคน ซึ่งจะบอกว่าโอ้มันสว่างมากเกมนี้โอ้ my god อะตอนนี้ที่ผมเล่นเกมอัดคลิปเนี่ยเป็นเวลาตี 3นะทุกคนไม่ได้โม้นะฮะ ก็คือมันสอนเล่นใช่ไหมโอเคโอเคสอนเล่น เฮ้ยอ๋อคือถ้าเราคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นการหยิบเข็มทิศขึ้นมาทำไมวะทุกคนมันหยิบเข็มทิศทำไมวะ โอเคครับ game มันก็สอนเราเล่น อันนี้คือบ้านของเราที่เราอยู่ใช่ไหม ครับทุกคนนี่ก็คือน้อง snow man ที่เราแบบว่ารักนะครับผมนะเฮ้ยสวัสดีน้อง แหมกูว่ามึงขยับได้เชียวเลยสักพัก <laughs> เฮ้ยกูว่าแม่งขยับได้แน่เลย อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับทุกคนตอนนี้นะฮะ ผมคิดว่านะทุกคนนะ เกมนี้เนี่ยแม่งต้อง dark อย่างแน่นอนนะครับ น่าจะต้องเกี่ยวกับวันคริสต์มาสอะไรสักอย่างเอ้า ว้าวอะไรเนี่ยอยู่ดีมันขึ้นแล้ววะอ๋อเขาบอกให้เราใช้ เข็มทิศในการหาของขวัญนะทุกคนอ๋อ โอเคครับทุกคนก็คือเปิดเข็มทิศขึ้นมาแล้ว เดินไปตามไอ้เส้นสีแดงๆแล้วมันจะมีของขวัญอยู่ด้านหน้านะทุกคน Jingle Bell Jingle อ๋อเอ โอมากาอีมากูแม่ก็ เป็นเพลงวันคริสต์มาสนะครับผมมีใครได้ยินหรือเปล่านะฮะนี่อารมณ์ดีจริงๆ game นี้อุ้ย ทุกคนครับ ตื้อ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  จิงกาบูจิงกาบาจิงกาออละวา เอ๊ะ พ่อมึงอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> no ไม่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  เชี่ยเมื่อกี้ผมคือผมแม่งไม่น่าร้อง Jingle Bell เยอะเลยว่ะ คือมันไม่น่าจะไม่พอใจมั้งที่ผมร้องเพลง Jingle Bell อ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย เชื่อมันหันมองเราเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันหันมองเราด้วยเหรอ คือเมื่อกี้มันทำเป็นแกล้งหันหลังแล้วพอเราหันกลับไปมันหันมองตามเรา เชื่อไอ้ snowman แม่งร้ายกาจนะเนี่ย เนี่ยตุ๊กตา snowman เดี๋ยวนี้มันร้ายกาจนะเนี่ยทุกคน ว่าจังหวะนี้แม่งเริ่มเดินมาหาเราแล้ว เชื่อปะ เออเฮ้ยเดี๋ยวตอนเก็บของขวัญผมจะลองหันหลังดิดูซิมันจะโผล่มาหาเรายังไง เฮ้ยไม่โผล่ไม่โผล่ แม่งเล่นโผล่มาตรงนั้นเฮ้ยอุ้ยแย่แล้วทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยมึงอย่ากลายร่างนะเพื่อนอย่ากลายร่างนะ snowman อย่าบอกนะคือเราต้องจ้องมันใช่ป่ะทุกคนเฮ้ยเออว่ะเราจะต้องจ้องมันก็ได้นะทุกคน ใช่ป่ะ เออเราต้องจ้องมันเว้ยเราต้องจ้องมันเว้ย เราต้องจ้องมันเราต้องจ้องมัน คือถ้าเราไม่จ้องแม่งถ้ามันคลาดสายตาแม่งจะแปลงร่างอะ เฮ้ยทุกคนผมว่า เราน่าจะพ้นสายตามันแล้วมั้งผมว่า ของขวัญอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยมันเดินตามเรามาแล้ว หายแล้วของขวัญอ่ะ อุ้ยมันค่อยๆเดินตามเรามา เอ้า secret เอ้าเจอความลับที่ซ่อน ว่านะ Jingle Bell Jingle เฮียมันเริ่มเดินมาแล้วอ่ะเอาไงดีวะ เฮ้ยมันเริ่มเดินมาแล้ว อุ้ยมันเริ่มเดินมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว คือไอ้ snowman เฮียนี่เราคลาดสายตาจากมันไม่ได้นะครับ คือถ้าเราคลาดสายตาจากมันทีแม่งจะตามเรามาเรื่อยๆนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลองหันหน้านะ เฮ้ยเฮ้ย กูรู้มันหันโอเคเราต้องจ้องมันทุกคนเราต้องจ้องมัน เฮ้ยกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วจังหวะนี้กูวิ่งแล้วจังหวะนี้วิ่งเป็นแล้ว <laughs> Jingle Bell จิงเนี่ยเจอของขวัญแล้ว โอเคโอเคเราคือเราต้องวิ่งไปแล้วก็จ้องมันไปนะทุกคนมันจะได้ไม่หาเราโอเคครับทุกคนของขวัญอันที่สองนะฮะ สวยเก็บมาเก็บมา เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วโอ้ยมันอยู่นั่นทุกคนเห็นป่ะมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น นี่ไอ้ snowman เก๋ๆนี่ไอ้ snowman มันอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนมันอยู่ตรงนั้นไปนะอยู่ตรงนั้นไปนะ โอเค นี่ผมจะต้องเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม นี่ของขวัญชิ้นสุดท้ายเจอละ อุ้ยเชี่ย snowman แม่งมาแล้ว สวยทุกคนตอนนี้เราเก็บของขวัญครบ3มาแล้วนะครับน้องชาย ก็ไอ้ snowman แม่งก็เดินตามเรามาถึงตรงนี้แล้ว มันเดินไวอยู่นะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวครับตอนนี้เสียงดนตรี Jingle Bell แม่งไปแล้ว เชี่ยเริ่มระแวงแล้วดนตรี Jingle Bell มันไปแล้วอ่ะ คือถ้าผมหันไม่มองมันสักวิหนึ่งแม่งน่าเห็นป่ะโอ้โหไม่มองมันวิเดียวมันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะลองไม่มองมัน2วิ อู้เคลียร์ทุกคนผม อุ้ยนี่สะพาน เคลียร์เราต้องข้ามสะพานไปครับ แม่งตามเรามา มันตามหลังเรามาทุกคนมันตามหลังเรามาไอ้ snowman มันตามหลังเรามา คือผมกลัวแม่งมี2ตัวเว้ยทุกคนตอนเนี้ย อุ้ยมันเดินไวมากทุกคนเนี่ยเห็นป่ะแป๊บเดียวมันติดหลังเราแล้วอะ เอ snowman เกียร์ นี่กูมาที่ไหนเนี่ย โอ้ไวจัดอันนี้เขาผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนเป็นรั้วอะไรสักอย่างครับทุกคนตรงนี้อะไรวะรั้วอะไรวะ เรื่องนะครับ ผมเข้ามาทำไมวะ เข็มทิศชี้ไปทางขวา อุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยกูตาย อะไรอ่ะเฮ้ยกูตายนะเนี่ย เฮ้ย วิ่งเข้าบ้านโอ้กูไม่ทันแล้วกูวิ่งไม่ทัน ไอ้ snowman ได้ game นี้ก็เป็นว่าสั้นๆละกันนะฮะถือว่าแบบ มาเล่นขำๆละกันนะครับผมว่า game นี้มัน game สั้นๆนะเนาะแต่ก็โดยรวมถือว่าสนุกดีนะครับที่ไอ้ตุ๊กตา snowman แม่งเดินตามผมเฉยเลย <laughs> มันเซอร์ไพรส์ตรงที่มันเดินตามนั่นแหละ ก็ถือว่าแบบตกใจเล็กๆน้อยๆนะก็ถือว่าโดยรวมสนุกดีนะฮะโอเคทุกคนก็สมมติใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ผมกันด้วยนะฮะจริงตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบตี 3อะเนาะที่ผมแบบมาอัดคลิปอะพอดีนอนไม่ค่อยหลับนะทุกคนนะก็เลยมาอัดคลิปนะฮะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ฝันดีนะทุกคนบ๊ายบายนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนฝันดีนะทุกคนฝันดีฝันดี